ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง MonEy X2 นะครับ ก็วันนี้ผมมีเว็บมานำเสนอนะครับ ก็คือ การทำงานง่ายมากนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ถอนเงินภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมถอนมาแล้วนะครับ ผมการันตีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสมัครนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เพราะว่ามันมีมาให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ส่วนการสมัครอันนี้นะครับ ให้เราใส่เบอร์ของเรานะครับ ไม่ต้องใส่เลข0นะครับ ไม่ต้องใส่เลข0นะครับ ก็สมมติเบอร์เราก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ใส่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ก็แนะนำให้เหมือนกันทั้ง2อันนะครับ เนี่ยครับ แนะนำให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สมมติว่าเรากรอกเบอร์เข้าไปแล้วนะครับ เราก็กด get very code อ้าว เรากด get very code ไม่ใช่ว่า get verification code นะครับ ผมอ่านผิดผมก็ขออภัยนะครับ ผมไม่เก่งอังกฤษนะครับ สมมุติว่าเราทำเสร็จหมดแล้วนะครับ นำข้อความมากรอกเสร็จหมดแล้วครับ เรากดที่ log on นะครับ แล้วมันก็จะให้เราดาวน์โหลดแอปนะครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดแอปนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าแอปให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ID สำรองของผมนะครับ ซึ่งเอามาให้ดูนะครับว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว ID หลักผมจะให้ดูการถอนเงินนะครับ สมมุติว่าเราล็อกอินมาแล้วนะครับ เราล็อกอินมาแล้วทีนี้เราก็มาที่คำว่าเริ่มนะครับ เริ่มตรงนี้นะครับ ข้างขวานี้ครับ เริ่มนะครับ เราก็กดเริ่มตรงสีฟ้าๆนี้เลยนะครับ สมมติว่าเราสมัครใหม่ๆนะ เนี่ยครับ รอนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรารอประมาณ 7-8 นาทีนะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอย้อนอันนี้ก่อน ย้อนกลับอันนี้นะครับ สมมติว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็มา แล้ววันต่อมานะครับ หมายถึงว่าเราทำเสร็จแล้วนะครับ พรุ่งนี้เราค่อยมาดูเงินนะครับ ยอดเงินมันค่อยเข้านะครับ 50 กว่าบาทนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ผมทำเมื่อวานนะ ก็คือง่ายๆก็คือทำ1วันแล้วได้เลยอะ ทำ1วันปุ๊บ แล้วรอเงินเข้านะครับ แล้วเราก็ถอนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้า ID หลักนะครับ เพื่อให้ดูว่าสมมติว่าเราทำงานเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมพูดวกไปวกมาผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น ID หลักนะครับ ซึ่งผมถอนเงินแล้วนะครับ เราที่มาเริ่มนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราทำงานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าทำงานไม่เสร็จนะครับ มันก็จะเด้งไปหน้าแบบเดิมนะครับ ให้เราดูแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็มาที่3ขีดนะครับ แล้วก็ถอนเงินตรงนี้นะครับ เนี่ย ID นี้ผมถอนแล้วนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะให้ดูบิลนะครับ ว่ายอดเงินมันเข้าจริงๆนะครับ ก็การผูกบัตรนะครับ ตอนนี้ครับ ก็คือ อันนี้ให้เราใส่เลขบัญชีของเรานะครับ แล้วนี่ก็เป็นชื่อนะครับ เจนี่ อันนี้ผมเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เพราะว่าผมทำหลายบัญชีนะครับ แล้วผมก็ถอนไปใส่บัญชีเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็มีทุกธนาคารนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สมมติว่าผูกเสร็จแล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ อะไรอะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรอะ นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หรือถ้าใครงงๆอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คือเว็บนี้ถอนเงินภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เข้าแล้วนะครับ ผมถอนมา 2 บัญชีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูบิลนะครับ เนี่ยครับ ยอดเงินก็เข้าแล้วนะครับ 50 บาทนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นแอปฟรีนะครับ ที่ ได้เงิน 50 บาทฟรีๆนะครับ ก็ผมถอนวันนี้เลยนะครับ วันที่ 8 นะครับ 8 นะครับ ใครถอนไม่ได้มาเตะปากผมเลยอะนะครับ นอกจากว่ามันจะไม่จ่ายแล้วนะครับ ก็ถ้าจะเล่นนะครับ ก็รีบเล่นนะครับ ก่อนที่มันจะไม่จ่ายนะครับ เพราะว่าคนเริ่มเล่นเยอะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ